พาเลาะเบิ่งนาแล้ง พู้นคันคลองครึ่งหนึ่งคลองคลองน้ำซื่อๆ นะบ่แม่นน้ำคลองเด้อคลองน้ำ นี่กาตะแก้ว ฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกก็บ่ทันมีหยังดอก พู้น ยังแห้งอยู่ครับ ไถนาหดไว้ จนว่าหญ้าขึ้นเบิดแล้วล่ะบ่ทันได้ดำอยู่ พู้นทั้งพู้นก็ป่ายาง ตะกร้าตะแก้วสองตา <coughs> มันเหลืออยู่ดอกหน้าตะแก้ว สี่ไร่หนึ่ง ตะกร้า มันเป็นกล้าเข้ากลางเพราะว่าหน้าตะแก้วหน้าสูงต้องใส่เข้ากลางคันใส่เข้าดอหนูกินเบิด มันออกก่อนหมู่เด้ ใส่เข้ากลาง ขวบเดือนนะเด้นี่ ขวบเดือนเดือนหนึ่งพอดีกา ตะแก้วบ่กล้าหว่านบ่ทันหว่านดอก หว่านปุ๋ย คันหว่านปุ๋ยแล้วมันสิเร่งมันสิบ่มีน้ำดำมันสิ ตายพ่ายลง พุดครับ ยังแล้งอยู่ โทษเด้อครับมืด ตะแก้วมาแต่เช้า มาส่องเบิ่งนาแต่เช้า สาก็เต็มเลยล่ะ คือสิสูบดำกับ จักจั่งใด พอกระเทิน สาน้อยก็น้ำเต็มล่ะ จ้างขุดถึงสี่พันพุ่นเด้นี่ มันมันมันเจือนลง คุณ คุณไล่กาก็บ่แม่นไล่กาดอก มันยังแล้งอยู่ บ่ทันได้ดำดอก ตะกะตะกะของตะแก้วเด้นี่ ตะกะอีกตาที่สอง ยังแล้งยังวะพุ่นน่ะ ปีนี้คือแล้งแถบุญนี่ ที่ดำอยู่บ่จังวะคันมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เด้ ครึ้ม พุ่น ทำไมหวานนี่เป็นจั่งใดน้อหน่อไม้คุณนายนี่ ตะแก้วปลูกเล่นๆนึงก็เป็น ตะแก้วเป็นคนปลูกกอไผ่ขึ้นเด้ ปลูกต้นไม้ขึ้น นี่ก็บักหยังก็บักแซวนี่ เอาบักแซวมาอั่น ปลูกไว้ หน่อไม้กากซากอยู่ หน่อไม้หวาน มื้ออึดหน่อไม้กินอยู่เรือนตะแก้วก็ดี หน่อไม้ นี่หน่อไม้เด่นนี่หน่อไม้หวานหลาย อยู่ข้างทางนี่ไม่มีไผเอาดอก หน่อไม้บ่อึด ที่บ้านตะแก้ว เราทงรอทาครับ เลาะเบิ่งหน้าแรงคือดอกมือนี่ เป็นไดน้อทั้งบ้านพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเป็นจังไดน้อทั้งอื่นเป็นจังไดน้อ ผมเบิ่งในคลิปทั้งร้อยเอ็ดคือยังแรงแท้ๆผมว่าอยู่ แต่ว่าบ้านผมนี่ มันสิดำหน้าก่อนทั้งทั้งร้อยเอ็ดสารคามเด้ บ้านผมมันพี่ละมุกดาหารนครพนมพี่ละ ใกล้ๆแก่งกระเบา ใกล้แม่น้ำโขงพี่ละ ที่จริงแต่ก่อนมันเป็นหน้าได้พวกตะแก้ว ปรับเอา มันเป็นโคกเป็น มีโคกเป็นอันนี้ แค่ปรับหน้าก็เบิด สามสี่หมื่นน่ะซื้อหน้าเจ้าของ ซ้ำซื้อหน้าเจ้าของ แต่ก่อนเป็นดงครับดง เขาเอิ้นว่าดงหมู บ้านนี้ตะแก้วเลข ทั้งใต้นี่ปรับเป็นหน้าสี่ไร่ ดงหมูครับดงหมู เป็นบ้าน แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงเป็น พื้นที่สีแดงแต่ว่าเขาเลยเอาทหารผ่านศึกมาอยู่นะครับ เป็นบ้านนิคม นิคมทหารผ่านศึก พี่เด้อพี่น้องเลย ตะแก้วก็เป็นทหารผ่านศึก เขาเลย ส่งมาอยู่นี่นะครับมองพื้นที่สีแดงตะกี้ละ เอาเอาทหารเขาอยู่ นี่ครับ ตะแก้วเว้าให้ฟังคือดอกเด้อพี่น้องเอ๋ยบ่มีหยังดอก ให้พี่น้องรู้จักตะแก้ว รู้จักกันได้หลายนะไทเฮา ตะแก้วก็เฮ็ด วิดีโอเพื่อ แลกเปลี่ยนข่าวสารกันนี่ละ ให้รู้จักกันผู้ใดก็ดี ผมก็พอปิดบังละอยู่พี่ละบ้านนิคมทหารผ่านศึกพี่ละ ขอบคุณเด้อครับที่เขาเบิ่งเขาชมมีหยังก็ คอมเมนต์มาโหลดทางล่างนี่ล่ะ ตีตะแก้วอันนี้ตะแก้วโหลดบ่เป็นหยัง อันมองได้ตะแก้วเฮ็ดบ่ถือกะ ก็คอมเมนต์มาทางล่างนี่ล่ะ ตะแก้วยอมรับฟังฟังเบิดละพี่น้องเอ้ยเพื่อปรับปรุงตัวของ ปรับปรุงปรับปรุงตัวเอง นี่ครับ เลาะพาเลาะพาเลาะเบื้องหน้าเจ้าของมื้อนี่ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขาเบิ่งเขาชม ก็ทนเบิ่งตาแก้วจักหน่อยก่อน เบิ่งให้จบคลิปแหน่พี่น้องเอ้ย ให้จักสองสามนาทีก่อนจังคอมเมนต์มันจังบ่เป็นสแปมหลังบ้าน ตาแก้วสินำเบิ่ง นำไปหาพี่น้องเบิดล่ะซ่าแน่เด้อ เพราะว่าเขาไปไว้หลายก็สิเป็นการแลกทรัพย์กับบ่แม่นแนวนะครับ สองสามมื้อตาแก้วสิไปหา นั่นก็เป็นอาทิตย์พุ่นละให้มันซ่าๆแหน่จักหน่อย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ